สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ อ่า ด่านนะครับ เป็นด่านหยุดด่วนชายฝั่งนะครับ ด่านไม่ค่อยคุ้นเลย อ๋อ โอเค เคยเล่นอยู่นะครับ ด่านนี้ แต่ประเด็นคือตอนนี้มันมีโปรนะครับ เนี่ยไอ้ที่มันหมุนๆเนี่ย ทุกคนเห็นใช่ปะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้คนที่มันเล่นโปรเนี่ย มันสนุกตรงไหนนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน ถ้าจะเล่นน่ะ อย่า อย่าหาเล่นดีกว่านะครับ มัน มันไม่ได้ใช้ฝีมือเลยอะ โอเคครับ มี เอฟ ซี มาเล่นกับผมนะครับ เอ็กซ์ ดี เอ บี ซี เนี่ย อันนี้เป็น เอฟ ซี ผมนะที่ติดตามช่องผมนะครับ อ่า พายุสายฟ้านะครับ หลีกเลี่ยงสถานที่สูงและเปิด ดูดิ ดูมัน ดูมันเล่นดิครับ โอ้ย ตายแล้ว ดู ดูมันเล่น ดูมันเล่น โอ้โห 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 โอ้ สุดยอดจังเลยครับ เก่งจังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์คุยกับเขานะครับ คุยในกลุ่มเลย นี่นี่ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ เนี่ย X เอ็กซ์ ดี ขีด เอ บี ซี เนี่ย เล่นโปร ทำไมวะ นี่ คือประเด็นคือผมก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาหรอกนะครับ แต่รู้สึกว่าเอาจริงๆอ่ะ มัน มันไม่ อย่าเล่นเลยดีกว่านะครับ เออ มันไม่ดีหรอก พวกโปรอะไรพวกเนี้ย อย่าไปหามาเล่นนะครับ ดูดูดู แล้วผมเห็นช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับ ที่เขาสอนแบบ ใช้โปรนะครับ บางทีก็แบบ เหี้ยมันไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหมแบบไอ้เหี้ย สอนเล่นโปรแล้ว แล้วคนอื่นเขาก็แบบเอาไปทำตามนะครับ มันทำให้แบบ จากเกมที่มันสนุกสนุกนะ มัน มันดูไม่สนุกอะ คนที่แบบว่า โดนโปรอะไรแบบนี้ มันไม่สนุกแล้วเว้ย ดูมันทำอะ เอาเข้าไป นะพิมพ์คุยต่อเลย ดูดิ เห็นปะ โคตรน่าเบื่อเลยนะครับ เลิกซะ อ่ะ ด่านต่อไปก็จะเป็นด่าน Party Palace นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเล่นโปรนะครับ แต่ผมเชื่อแหละ ผม ผมพูด พูดไปอ่ะ เขาก็ไม่ฟังหรอก เชื่อเลย ยังไงก็ไม่ฟังนะครับ เขาก็ทำเหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าคุณแบบพอจะมีจิตใต้สำนึกนะครับ ก็ เลิกซะเถอะนะครับ เล่นปกติ อย่าไปหาเล่นโปรนะครับ อืม ดู อ้าว เอา เอาเข้าไป อ่า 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 โอ้ เก่งจังเลยนะครับ สุดยอดเลย ว้าว อืม เออ ว่า โอเค โอ้ สนุกจังเลยนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ผมอาจจะมีหัวร้อนนะ แต่ถ้าเป็น ปัจจุบันนี้ผมจะไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะรู้ว่าหัวร้อนไปก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เออ ก็เลยแบบ เออ ช่าง ช่างมันแล้วกันนะครับ อืม คือเล่นโปรจนผม เล่นไม่ได้เลยนะครับ เออ ยอมใจจริงๆ ไอ้คนเล่นเนี่ย เออ โอ้ย <laughs> ผมถึงกับต้องพิมพ์ไปคำว่าโอ้ยเลยนะ เออ ดูทำเลย เออ เออ ยังมีคนรอดอยู่อีกนะ โห เล่นไม่ได้เลยครับ อืม อ่ะ ด่านต่อไปก็จะเป็นด่าน โรง โรงเรียนไฮนะครับ อืม มีคนชวนผมเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ผมแหละ แต่ว่าน้องคนนี้เขาเล่นกับผมไปแล้วนะ เออ ผมเห็นอยู่ว่าน้องเขาเข้ามานะครับ ผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าน้องก็เล่นกับพี่แล้วไม่ใช่หรอนะครับ ดูดิ มันไม่ให้ผมเล่นเลยอ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยไอ้คำว่าที่ไหนเนี่ย ไอ้ไอ้นี่แหละ ไอ้ ที เอ็น เนี่ย ที่ไหนที่ไหนเนี่ย แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กอ่ะ ผมเชื่อเลยเป็นเด็กแน่นอนนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย